ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน แต่เราไม่ติดโลกแค่นั้นแหละฮะ โทรศัพท์ถ้าเราไม่หยิบมาเปิดถ้าเปิดรู้เปิดธรรมะเปิดเรียนรู้จริงไหม มันก็เกิดปัญญาไม่ใช่อ่ะ ถ้าเอามาจีบทรงจีบสาวไปรู้ ภาพปงภาพโป๊เนี่ยมันก็ไม่ว่าจะพระแต่โยมแหละจริงไหม สมน้ำหน้ามันนะ จริงไหมล่ะ แล้วจะเลือกอ่ะ โทรศัพท์เป็นประโยชน์ก็มีเป็นโทษก็มีเหมือนเงินเนี่ย นะ เอาไปซื้อยาเสพติดเอาไปซื้อปืนมาฆ่าคนเป็นโทษอ่ะ จริงไหม ถ้าไปสร้างกุฏิวิหาร ไปสร้างถนน นะ เห็นไหมเป็นประโยชน์ไหมล่ะ มันจะมีโทษตรงไหนจริงไหมล่ะคนมีปัญญานะ ทำยังไงมันก็เป็นเกิดปัญญาความเจริญนะคนโง่ยังไงก็โง่แสดงว่าโง่นั่นแหละจริงไหม